สนับสนุนโดย ครีมเปลี่ยนสีผม ดีแคช แบรนด์รังนกแท้เนื้อทอง บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด
กลับเข้าสู่รายการ Star Stage ค่ะ ช่วงนี้นะคะเรามีนักร้องสาวสวยค่ะ ที่มีเพลงฮิตเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่คิดถึงเพราะรักเธอใช่ไหม คนลืมช้าคนขี้กลัวค่ะ น้องโบว์ลิ่งมานิดาเรืองศรีมาเยี่ยมเยียนรายการของเราค่ะ
วันนี้นะครับเธอกลับมาพร้อมกับลุคใหม่ครับนะครับต้องบอกว่าเปลี่ยนตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยนะครับโตขึ้นสาวขึ้นแล้วก็สวยขึ้นแล้วก็แอบเปรี้ยวขึ้นนิดๆด้วยนะครับผมนะครับและที่สำคัญมาพร้อมกับอัลบั้มเดี่ยวเต็มๆครั้งแรกของเธอด้วยนะครับและเธอจะมาเปิดซิงเกิลนี้ในรายการของเราชื่อเพลงว่าไม่ยอมครับ
อืม ค่ะ
ใครบอกว่าฉันจะยอมทุกอย่าง เข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า ใครบอกว่าฉันจะทนเพื่อเธออยากได้อะไรก็ได้หรือไงแต่หัวใจยังไม่พอว่างั้น เห็นฉันชอบเห็นฉันปลื้มก็อย่าเพิ่งได้ใจ ถึงฉันซื่อแต่ก็ดื้อจะรู้ไหมเห็นฉันเงียบเธอก็เพียบทำเป็นเนียนมากมายหยุดสักที รักนะแต่ไม่ยอมไม่ยอมรักนะแต่ฉันไม่ยอมไม่ยอมแน่นอน ไม่ยอมให้เธอทิ้งฉันนั้นรักยังไงไม่ยอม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  ตามใจเธอมาขนาดแสนนาน จนกลัวตัวเองจะดีมากไป กลัวว่าเธอจะมารักฉันตายเลยต้องวางกติกาสมัยจากนี้ไปจะไม่ยอมอีกแล้วเห็นฉันชอบเห็นฉันปลื้มก็อย่าเพิ่งได้ใจถึงฉันซื่อแต่ก็ดื้อจะรู้ไหมเห็นฉันเงียบเธอก็เพียบทำเป็นเนียนมากมายหยุดสักที รักนะแต่ไม่ยอมไม่ยอมรักนะแต่ฉันไม่ยอมไม่ยอมแน่นอน ไม่ยอมให้เธอทิ้งฉันนั้นรักยังไงไม่ยอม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  รักนะแต่ไม่ยอมไม่ยอมรักนะแต่ฉันไม่ยอมไม่ยอมแน่นอน ไม่ยอมให้เธอถึงฉันนั้นรักยังไงไม่ยอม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 รักนะแต่ไม่ยอมไม่ยอมรักนะแต่ฉันไม่ยอมไม่ยอมแน่นอน ไม่ยอมให้เธอถึงฉันนั้นรักยังไงไม่ยอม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 
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
โอ้โห กลับ่มาเปลี่ยนลุคเลยนะครับผมนะครับ
ค่ะ
สวยขึ้นสาวขึ้นนะครับ ขอต้อนรับโบว์ลิ่งมานิดาเรืองศรีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
และช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยครีมเปลี่ยนสีผม D-Cash แบรนด์รังนกแท้เนื้อทองและเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ เอาละค่ะอย่างที่พี่เอิร์ธบอกเปลี่ยนลุคไปมากๆเลย ทั้งผมแล้วก็แนวเพลงด้วยเมื่อก่อนจะเห็นโบลิ่งแบบนิ่งๆเท่ๆแต่อัน
ค่ะใช่
แล้วเพลงก็ร้องก็จะหวานหวาน
นี้กลายเป็น ใช่อันนี้เป็นสาวแดนซ์ไปแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับการเปลี่ยนลุคของเรา
<laughs> เป็นเพลง ใช่ค่ะ ก็ใช่ค่ะหลายคนแบบเคยชินกับภาพโบว์ลิ่งแบบว่าเพลงช้าเศร้าซึ้งร้องไห้ตลอดเวลา
อือฮึ เสื้อผ้าก็จะขาวๆเรียบๆอย่างนี้นะ
เออค่ะใช่นิ่งๆทีนี้พอมันถึงเวลานี้ที่โบได้ทำอัลบั้มของตัวเองโบก็เลยอยากนำเสนออีกมุมหนึ่งที่เป็นตัวเองเหมือนกันอยากนำเสนออะไรใหม่ๆด้วยอะค่ะก็เลย
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ก็เลยออกมาเป็นเพลงไม่ยอม
อือฮึนะครับผมนะครับ
อืม
นอกจากเพลงแล้วด้วยลุคครับ ดูจากฝั่งนี้นี่โอ้โหแมนมาก
เปรี้ยวมากเลยอะ กับผม
ค่ะ
ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ไหมว่าเอ้ยผมทรงนี้มันก็ไม่ธรรมดานะคุณพ่อคุณแม่ชอบไม่คือคุณพ่อคุณแม่ชอบไหมหรือปรึกษาก่อนไหมว่าเนี่ยหนูจะตัดทรงนี้นะอะไรอย่างนี้
ยังไงว่าน้องอย่างเงี้ยเหรอ เอ อ อันนี้อันนี้ถามถามก่อนก่อน
ค่ะก็
เออ
ไม่ได้ปรึกษาค่ะ
คือเราชอบเราจะตัดแล้ว
คือชอบอยากทำก็ทำเลยค่ะแต่ว่ากลับมาบ้านวันแรกแม่เห็นแล้วแม่ก็
ค่ะ ค่ะ
เงียบไปแป๊บนึง <laughs> แม่อึ้งอึ้ง
อึ้งก่อน
อ่าฮะ
แม่อึ้งไปแป๊บนึงเสร็จแล้วก็แบบเอาแบบนี้เลยเหรอโบ <laughs> เอาแบบนี้ค่ะใช่เอาแบบนี้
ค่ะแล้วเราว่า แล้วสรุปแม่ชอบไหมคะ
แม่ก็ชอบ ชอบค่ะก็ชอบนะคะ
พูดถึงอัลบั้มนี้บ้างดีกว่าค่ะเปิดตัวไปด้วยเพลงเร็วเมื่อสักครู่กับเพลงไม่ยอม อันนี้เคยเห็นโบลิ่งเต้นด้วยคือปกติเป็นคนชอบเต้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหมอะ
ชอบเต้นค่ะแต่ว่าไม่เคยเต้นเป็นเรื่องเป็นราวไม่เคยไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ค่ะ
เต้นเต้นสนุกสนานก็เต้นกัน
อือหือ
อ่ะ
ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมนะครับ
ค่ะแล้วหลังจากไม่ยอมล่ะคะจะมีเพลงแนวที่หลายๆคนชื่นชอบโบลิ่งไหม
มีแน่นอนค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็ถามหลายๆคนพอบอกว่าโบลิ่งจะมีอัลบั้มเดี่ยวเขาก็คาดหวังแล้วว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงฟัง
ค่ะ
ในอัลบั้มเนี่ยมีแน่นอนเพลงที่ทุกคนรอที่จะฟัง
อือ
อื
ค่ะ
ครับผมนะครับค่อยๆทยอยติดตามเป็นแฟนคลับของโบลิ่งก็ค่อยๆให้กำลังใจด้วยกันละกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วกลับมาครั้งนี้ถือว่าเป็นอัลบั้มเต็ม
ค่ะใช่ ครั้งแรกค่ะใช่
ครั้งแรกเพราะที่ผ่านมาเราเห็นเธอคนนี้ก็จะแบบแจมกับคนนู้นอยู่ใน
เป็นซิงเกิล
แจมตลอด
โปรเจกต์ของคนนี้นะครับครั้งนี้ให้กำลังใจเต็มที่เพราะฉะนั้นฝากไหมครับเรื่องราวของผลงานการโหลดด้วยอัลบั้มด้วยเชิญเลยเต็มที่
ค่ะก็สำหรับอัลบั้ม Strike นะคะอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกของโบก็เดี๋ยวจะวางแผงกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ส่วนตอนนี้เพลงเก่าๆของโบหรือว่าเพลงไม่ยอมเอ่อหรือว่าอ๋อกำลังจะมีเอ่อเป็นซิงเกิลที่สองค่ะเพลงเป็นเพลงช้าชื่อว่าดีกว่าทนคบกันตอนนี้
อือหือ อือหือ
ค่ะ
ก็โหลดได้แล้วที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งห้าสี่ค่ะ
ค่ะ รวมถึงเพลงฮิตเก่าๆของโบลิ่งก็จะอยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยไหม
อือหือ
ใช่ค่ะก็จะมีส่วนหนึ่งที่อยู่ในอัลบั้มด้วยค่ะ
คะ
ครับผมนะครับติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหว
อืม
Facebook Fanpage ยังไง
ก็จะมีแฟนเพจของโบลิ่งนะคะอยู่ใน
ค่ะ
Facebook นะคะก็เข้าไปใน Facebook แล้วก็ search ได้เลยว่าโบลิ่งแฟนโบลิ่งเว้นแล้วก็แฟนค่ะหรือว่า
อือหือ
ค่ะ
จะติดตามคิวต่างๆก็ในแฟนเพจของ Humbrella ก็ได้ค่ะ
อือหือครับผม
โอ้ค่ะเราสองคนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องโบลิ่งด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมนะครับ
ค่ะวันนี้เราก็มีดอกไม้สวยๆจาก Miss Lily Flower มอบให้เป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับมีซิงเกิลใหม่มีโปรเจกต์ใหม่แวะมาเยี่ยมเยียนที่
ค่ะ
Star Stage ละกัน
ได้
ค่ะ
ครับผมนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้านะครับเราจะไปเจอศิลปินหนุ่มกันบ้างนะครับคนนี้เขาก็แอบเปลี่ยนลุคเหมือนกันนะ
เลยค่ะยินดีค่ะ
อืม
จากเดิมตอนแรกๆนะครับก็มาเป็นแบบเดอะสตาร์เบาๆไปเล่นละครเวทีพอออกซิงเกิลตัวเองหั่นเสื้อแล้วครับโชว์กล้ามหนึ่งข้างตูมตามเดอะสตาร์ช่วงหน้าสักครู่ครับ
ค่ะ อ๋อ